ก็สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาลงบอส บอสไหน บอสนี้เลยนี่นะครับEnergy Center เนาะแบบยากจะมาผ่าน2ให้ดูก่อนที่อีกประมาณเดือนนึงอ่ะถ้าให้ผมเดานะว่าบอสใหม่จะเข้าเนาะ ก็ อันดับแรกฮะก่อนจะลงบอสเราต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรบ้างอันดับแรกเราก็ต้องเตรียม นี่เนาะ อันดับแรกก็ทีมฮะทีมสำคัญที่สุดนะทีมดีก็ผ่านทีมไม่ดีต่อให้เราเก่งยังไงคนเดียวเราก็ไม่ผ่านอยู่ดีใช่ไหม ก็ครับอันดับแรกก็คือทีมอันดับ2ก็นี่ฮะมองเข้ามาที่ตัวเองเนาะอันดับ2ก็คือการ์ดของเรานั่นเอง ก็ เนี่ยควรจะมีป้องกันเยอะๆนะยิ่งบอส3อ่ะบอส Energy Center นี่ขนาดผมป้องกัน800โดนมันยิงไม่กี่ทีผมก็ตายอ่ะผมต้องเอายาอะไรไปด้วยเยอะแยะเอาชุบไปด้วยเนาะ โอเคครับก็สำหรับคนที่เดฟน้อยๆป้องกันแบบไม่ถึง100ไม่เกิน200แบบ100นิดๆ200นี่ผมแบบ ยากแล้วที่ผมจะพาไปด้วยนะเพราะว่าถ้าพาไปแล้วไม่ใช่แค่ คุณไม่ใช่แค่แบบคุณตายแล้วแบบฟื้นไม่ทันเนาะ ทีมจะไม่ผ่านไปด้วยเพราะว่ามันสำคัญมากเนาะที่จะผ่านแบบยากแล้วก็ต้องแบบทุกคนในทีมต้องยิงได้เนาะ เนี่ยบอกเลยว่าถ้าป้องกันน้อยๆเนี่ยชุบรีไม่ทันแน่นอนเนาะอันดับ การ์ดละต่อไปก็ปืนเนาะปืนก็จะมีปืนนะปืนบอสคือปืนอะไรก็ปืนที่มีเปอร์เซ็นต์ข้างหลังนี้เนาะโอเคครับก็เนี่ยของฟ้าก็แหละ90เนี่ยบวกสัก10ก็โอเคเนาะแล้วป้องกันเยอะๆเนาะสำหรับแท้งเนาะลงบอสแนะนำนี่เลยเนาะ กล แล้วก็บาเรีย เป็นชิลเป็นโล่เนาะ แล้วก็ Perseverance อ่านใช่ปะเนี่ย ต่อ Perseverance เหรอ นั่นแหละก็คือแบบเป็นช่วยฮิวเลือดเนาะโอเคครับก็ไป ความไม่เสียเวลาเนาะแล้วปืนบอสมันผมจะบอกว่ามีเด็กมาขอเยอะนะบอกว่าผมจะบอกว่าปืนบอสอ่ะมันผูกติดเห็นว่าผูกติดแก้ไม่ได้เนาะก็เลยว่า ต่อทั้งเซิร์ฟไปขอใครเขาก็ให้คุณไม่ได้เพราะว่ามันต้องหาเองไม่ก็เนี่ยเสี่ยงดวงเปิดกล่องอาชีพครับเนี่ยผมเปิดได้มาอ่านหนึ่งแล้วแล้วก็บวกเอาไว้ลงบอสโอเคครับ ก็ ไปลงบอสกันดีกว่า ก็ไปอันนี้ก็เนาะ ก็ก่อนลงบอสนี่ฮะ นี่ก็คือทีมของผมเนาะโอเคป่ะก็ โอเคเลยอ่ะ ก็ทีมดีก็โอกาสผ่านง่ายเนาะโอเคครับไปลงกันเลย บอส3จะยากนิดนึงเนาะแล้วบอสเนี่ยมันมีปัญหาถ้าเน็ตแบบไม่เสถียรเน็ต ping เน็ต ไม่แรงอ่ะมันจะมีปัญหาชอบหลุดไปหน้าล็อบบี้เนาะ ชอบหลุดแบบไม่ได้หลุดออกจากเกมนะแต่หลุดไปหน้าล็อบบี้แล้วมันก็บอกว่าการเชื่อมต่อไม่เสถียรอะไรประมาณนี้แหละ นะครับไปนี่ก็ มาลงให้ดูแล้วกันเนาะ ยาวๆไป เนี่ยถ้าทีมมันยิงได้นะบอสก็จะแบบ แล้วบอสมันจะเหมือนถ้าคนไหน damage เยอะๆมันเหมือนจะประมาณว่ามันจะเน้นคนนั้นเนาะ แล้วยิ่งใครใกล้ตายเนี่ยโดนเน้นหนักเลยประมาณนั้น โอเคครับอ๋อโอ้โหตูรีพร้อมพอดีก็ ช่วยกันยิงครับไวเนาะประมาณ10 นาทีก็ผ่านนะบอสเนี่ย ที่สำคัญที่ผมบอกนะทีมสำคัญที่สุดอันดับแรกครับอันดับ2ก็คงจะเป็นการ์ดเรานี่แหละ3ก็ปืนเนาะ4 5 6ก็เป็นพวกชุบพวกยา ประมาณนั้นเนาะ ยาวๆไว้ทีนี้ และอย่างบอสนี้มันจะค่อนข้างแหลกนิดนึงเนาะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้ดอกละประมาณ200 300ถ้าลงบอสก็ควรมีหมออย่างน้อยนะ1คนในทีมเนาะเอาไว้ฮิวเวลาเราใกล้ตายแล้วก็เห็นปะเขามาช่วยฮิวให้เวลาเราเจ็บ โอ้ยเหี้ย ตกตาย ไงมัวแต่พูดแก ลืมดูเป็นไง โอเคครับก็ เนาะ ก็ไบโออ่ะดีเนาะไบโอจะแบบ ไม่ต้องมีหมอก็ได้นะเพราะว่ามันดูดเลือดได้อยู่แล้ว สบายนะไบโอ แต่แท้งนี่นะฮะแท้งนี่แบบยากเนาะที่จะ ไปหาทีมลงบอสค่อนข้างยากเนาะถ้าแบบของไม่พร้อมอ่ะ แต่ว่าแท้งมันมีข้อดีเนาะทุกบอสเลยก็คือเวลาบอสมันช็อตหรือมันยิงรัวๆเราสามารถกด barrier ให้เพื่อนได้อย่างเงี้ย กดให้เพื่อนได้เนาะ นี่คือข้อดีของแท้งเวลาลงบอสเนาะแล้วก็ข้อดีของไบโอก็คือ ไบโอมันจะตายค่อนข้างยากเนาะแล้วเวลาโดนช็อตโดนอะไรมันก็จะเป็นแมวใช่ไหมเพื่อนตายหมดตัวไบโอมันจะยื้อไม่ได้เนาะ เพราะมันดูดเลือดไงเลือดก็จะค่อนข้างจะเต็มตลอดเนาะ สังเกตดูเห็นว่าเห็น ไบโอของผมว่าไบโอในทีมผมเลือดนี่จะเต็มอยู่ตลอด โอเคครับ นี่ก็คือข้อดีของไบโอเวลาลงบอสเนาะ ก็อีกอย่างก็คือมันสามารถเขาเรียกว่า ส่งเลือดให้เพื่อนได้ ก็นี่เป็นข้อดีข้อหนึ่งเนาะก็คือมันตายยาก เหมือนบอสช็อตเนี่ยตายทั้งทีมแต่ไบโอมันจะกวักก่อนไงกวักเป็นแมวก่อน ทำให้มันตายยากยื้อได้หรือยื้อให้เพื่อนเกิดทันเนาะ แล้วก็ ต่อไปครับข้อดีของหมอเนาะก็อย่างที่ผมบอกคือฮิวให้เพื่อนได้นะเพื่อนเจ็บเนี่ยแทงเจ็บจะตายหมอก็เข้ามาฮิวให้ได้แล้วก็วางถังให้ไบโอยืนเนี่ยโอ้ยิ่งตายยากเข้าไปอีกเนาะ นะครับก็และส่วนข้อดีของแอดเวลาลงบอสก็คือมัน damage เยอะเนาะ เพราะปืนมันแรงค่อนข้างจะแรงเนาะถ้ามีแอดเข้มๆนี่แบบ บอสเนี่ยบอกเลยว่าประมาณ7นาทีอะร่างเนี้ยผ่านอะ ร่างหนึ่งเนี่ยแบบ7นาทีผ่านอะเหลือ7นาทีนะไม่ใช่ว่าใช้แต่7นาทีนะ เหลือ7นาทีนี่ผ่านเลยเนาะ นี่ก็แต่ว่าแอดข้อเสียของแอดคือตายง่ายเนาะโดนบอสเลือดน้อยป้องกันอะไรอย่างเงี้ย เลือดมันน้อยถึงป้องกันเยอะแบบโดนบอสยิงแป๊บเดียวก็ตายเนาะ นี่ก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆของแอดแต่ว่าถ้ามีหมออ่ะถ้ามีแอดก็ควรจะต้องมีหมอเนาะ หมอจะคอยวางถังฮิวให้แอดเงี้ย ได้ ก็พยายามอย่ายืนนิ่งเนาะเพราะถ้ายืนนิ่งมันจะเป็นเป้า หมายของไอ้ลูกกระจอกอ่ะมันจะชอบเข้ามาเกาะเราแล้วก็ระเบิดอ่ะมันจะชอบมา วิ่งมาสีข้างเราแล้วมันก็ระเบิด <laughs> ประมาณนั้นเนาะ ก็พยายามเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนาะแล้วก็ที่นี่สำคัญเนาะหาเพลงครับ เพลงมันๆเปิดไม่งั้นนี่หลับแน่นอนเนาะ ก็ผมจะลงดูให้ตาเดียวนะก็ประมาณคลิปนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ10นาที ไม่น่าเกินนะ ก็น่าจะผ่านได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็สำหรับคนที่คนเนาะที่แบบอยากลงบอสเนี่ย ถ้าอยากให้คนอื่นพาไปด้วยก็ที่ผมบอกฮะ อันดับแรกเลยนะถ้าอยากให้คนอื่นพาลงไปด้วยอันดับแรกเราก็ต้องมีปืนเนาะการและป้องกันเยอะๆเนาะ ถ้าลงบอสอ่ะ ผมว่าควรจะป้องกันเวลาลงบอสควรจะมากกว่า300อ่ะ เพราะอันนี้ผม800บอกเลยว่า ถ้าไม่เจอทีม ดีขนาดนี้ก็ตายเนาะและเนี่ยและอีกอย่างคือตอนเนี้ยหมอผมหลุดไปละ <laughs> โอ้ตายละมีกัน3คนแต่น่าจะผ่านอยู่ไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรเนาะ เพราะว่าไบโอมันค่อนข้างที่จะไม่จำเป็นต้องพึ่งหมออยู่ละ มันอยู่ด้วยตัวของมันเองได้นะ แต่ปัญหาคือผมนี่แหละ <laughs> โอ้ตายละแทงไม่มีหมอเนี่ยมันช็อตเนี่ยกดผ้าแดงกดโล่ ดีนะยาส้มยังไม่เด้ง แต่พยายามจะอยู่นิ่งเนาะถ้าอยู่นิ่งอ่ะบอสมันจะยิงง่ายแล้วขยับไว้ตลอดเวลา อ้าวเฮ้ยรีพร้อมกันอีก ถ้าจะลงบอสผมแนะนำให้บวกปืนกลก่อนนะปืนกลหนักก่อนแล้วค่อยไปบวกบาซูก้านะเพราะโดย damage หลักอ่ะได้จากกลหนักทั้งนั้นเนาะ อ้าวเหี้ยหลุดไป2คนเลยเหรอ เหี้ยเหลือกัน2คน อะไรเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะบอสนี่มันจะมีค่อนข้างมีปัญหานะเรื่องอินเทอร์เน็ตถ้าเน็ตไม่เสถียรเลยเน็ต ping ขึ้นอย่างเงี้ย เน็ตไม่แรงมันจะมีปัญหาหลุดบ่อยเนาะ นะครับอย่างนี้ก็ถือเป็นการโซโล่เดี่ยวคู่แล้วกัน โซโล่คู่ ขอให้ผมอย่าหลุดแล้วกัน ก็ไม่น่าหลุดหรอก มาในขนาดนั้นหลุดตอนท้ายเกมนี่ อันนี้แบบ พ่อมีไตเลย <laughs> เฮ้ย ตายไปสิ โอเค ผ่าน ต่อไปไปสุ่มเปิดนี่เนาะ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับว่าไอ้จริงๆแล้วไอ้ตรงที่จบเกมแล้วเปิดนี่คือ เนี่ยเปิดเนี่ยมันก็ทำให้เราดูตื่นเต้นไปแค่นั้นแหละ เนี่ย อ้าวแหวน ปีว่ะ ไม่ได้ น่าเสียดายมากโอ้ลงกัน4แล้วสุดท้ายเหลือแค่2น่าเสียดายมาก โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนี้ก็ คร่าวๆเนาะก็อาจจะพูดบ้างไปนิดต้องขออภัยครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ